นั่นแหละ มาส่งนางเช่นเคย
หนูไปเรียนรถแม่
แม่ก็จะไปซื้อของ เข้าบิ๊กซี ไปตลาดสำโรง ตอนเที่ยงค่อยกลับมารับ
ซื้อของด้วย
ใช่ ของกินของใช้ แล้วก็ไปเอาใบรับรองแพทย์
อืม
โอเค ตามนั้น พี่พิง
ใช่บอกว่า
รอที่ไหน
นั่งรอรถเลยแล้วก็ไปเลย
รอเรียนขับนั่นเหรอ โอเค สถานที่ฝึกขับรถ มาส่งนางค่ะ